อ่า ต้องหัวน้องหัวเลย นี่ยังกันกระสอบยังกัน ฮะเห็นแต่หลังกบผูครับ เรื่องครับกบเมียสิใหญ่ปานใดนะครับพี่ๆน้องๆเอามาลุ้นซอยบ่าวเจ๋งเนี่ยนะครับ อุ้ยเต็มไม้เต็มมือดีครับคนน้องเอ้ยตัวนี้ อุ้ยพี่น้องครับ เบิ่งครับ ตัวผู้ยังไงปะนี่ครับตัวเมียสีซ้ำใดนะครับ ใส่นี่บ่ต้องสืบเลยครับพี่ๆน้องครับ รุ่นนี้ครับสามตัวโลนะครับกบเมียรุ่นนี้นะครับ บ่ต้องห่วงเลย งานครับมื้อนี้ พี่น้องสังเกตมึงนะครับมันดีอยู่นี่ครับพี่น้องนี่ อืม โคมนี่บ่ค่อยใหญ่ปานใดครับอู้ใหญ่อยู่ครับพี่น้อง ครับกบกำลังเข้าโคมรอบดึกนะครับ อย่างคือเก่าครับน้ำไหลครับมื้อนี้พี่น้องผมเนี่ยมาบักไกลเมื่อกี้ครับตาแบบใหญ่ครับโคม หากินแบบบ้านๆครับ มันคือเก่าล่ะครับพี่น้องตามผมมามึงครับ เหมือนจะเจอสองโคมนะครับอยู่ซื่อนี่ครับ เดี๋ยวโคมนี้ก่อน โอ้กบแม่ใหญ่ครับพี่น้อง โอ้ย เหยียบเลย กำโมหุมเลยพี่น้อง ใส่สามตัวโล ฐานคือเก่าครับ พี่น้องครับโคมนี่แบบใหญ่ครับ ใส่สามตัวโลครับพี่น้อง กบผูบ่ต้องไปนับนะครับนับแต่กบเมียครับผม พี่น้องครับเดี๋ยวผมจะพามาจับโคมนี้นะครับ พี่น้อง เบิ่งครับเดี๋ยวฝ่าแตกโคมเลย กำลังแล้ว ตัวใหญ่ปานใดครับ เกือบแตกโคมครับพี่น้อง แหงสีแจ้งพี่น้องก็เริ่มโคมหนาแน่นนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันคือเก่านะครับพี่ๆน้องๆว่าโคมนี่จะโคมใหญ่บ่นะครับ อ่ะพอได้จับครับก็บ่ถือว่าใหญ่ปานใดนะครับก็ถือว่างามนะครับพี่ๆน้องๆเห็นบ่ครับนี่ บางคนคือคิดว่ากบหน้าคือขุ่นเห็นอ๋อนะครับพี่น้อง กบมันออก ตักออกให้ใหม่ๆนะครับพี่ๆน้องๆมัน มันขุ่นๆนะครับสืบฝน แต่ถ้าบางไหนมันอยู่น้ำลึกๆพี่น้องก็ เบิดซิดนะครับเอายากนะครับ ที่ชีวิตอีสานพี่น้องเอ้ยหาอยู่หากินไปแล้วครับ บ่เป็นหยังครับเด็กกบแม่ใหญ่ครับผม นี่ครับตัวผู้เมื่อกี้กับตัวบ่ใหญ่ปานใดนะครับ ตามผมมามึงครับพี่น้องโคมสิแบบใหญ่เลยครับ ผมโอ้มั่นใจนะครับว่าตัวใหญ่ปานใดนะครับ แต่ตานี่ใหญ่แห้งนะครับพี่ๆน้องๆ นี่ครับ โคมจะโขกแล้วครับจะแจ้งแล้วนะครับตอนนี้ ครับมาครับพี่ๆน้องครับ เรียบร้อยครับ โอ้ไข่ออกครับ ใต้กบนาครับผม